ตามลำดับเรียนลงไหวผู้ก่อน ออกยอกอดขึ้นรงสมเกตา มีดอกไม้ธูปเทียนน้อมบูชา ออกวันทาบูชาองค์เทวัน
Happy ya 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 happy ya
เฮปียา
happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya.
ขอพรองค์เทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ในรมิตในงานและในวันนี้ ขอพระองค์เทวาและเทวี บารมีองค์เทวาประทานพร
ลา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 
ลาลา
ลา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 
ไว้มาให้รามีผู้ศักดิ์สิทธิ์ประเทศละมิตเทพยาและในวันนี้ อีกทั้งองค์ลักษมีเทวี บารมีพระองค์ดลบันดาล ลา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  โอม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 ฮาริโอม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 ฮาริโอมฮาริโอมฮาริโอมโอมฮาริโอมโอมฮาริโอมลูกของพระพลขอพระพลมหาเทวาน้อมเสด็จลงมาดุดังพิธีน้อมเสด็จลงมา มหาเทวีมหาเทวาลูกน้องบูชามหาเทวีโอมฮาริโอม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  มีการแสดงไหมครับเอ่ยยังไงช่วยติดต่อด้วยนะครับ มีการแสดงรำอะไรไหมครับ ไม่มีเนาะ ตอนจบ โอเคครับขอบคุณครับ
บรรยากาศท่านผู้ชมนะ
วันนั้น
วันนี้รวมตัว
หลวงหนึ่งลา
ระดับจอมขมังเวทนั่นเลยนะเดี๋ยวบรรยายให้ฟังนะ
ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่พิธีการนะฮะในช่วงนี้
เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟัง
ตอนนี้ก็ได้เริ่มเดินเป็นเวลาแล้วนะครับ
นะครับ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆในสไตล์ของจอมขมังเวทนะวันนี้มาในกลุ่มคนขมังเวทท่านผู้ชมโอ้โห
นอกกราบทูลเชิญนะฮะน้องทูลเชิญนะครับ คุณ วุฒิยะนะครับผม จุดเทียนชัยนะครับหนึ่งต้น นะครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ นอบน้อมครับกราบเรียนเชิญนะครับ คุณโทและนะครับเชิญยิ้มนะครับผมจุดเป็นประธานจุดเทียนชัยอีกหนึ่งต้นนะครับกราบน้อมเชิญนะครับผมด้วยความเคารพครับ น้อมทูลเชิญนะครับผม ปู่ไดมอนด์นะครับหรืออาจารย์ม่อนนะครับผม จุดเทียนชัยหนึ่งต้นนะครับกราบน้อมทูลเชิญครับด้วยความเคารพครับ กราบน้อมทูลเชิญนะครับ คุณดาวนะครับผมดัสกรนะครับผม จุดเทียนชัยหนึ่งต้นนะครับ กราบน้อมทูลเชิญด้วยความเคารพครับ กราบน้อมทูลเชิญนะครับผม คุณบอยผู้กำกับนะครับผมคุณประธานนะครับจุดเทียนชัยอีกหนึ่งต้น นะครับกราบน้อมทูลเชิญนะครับด้วยความเคารพครับ
นี่บรรยากาศนะ
น้อมทูลเชิญนะครับผม
นี่นะก็พระโดเรมอนที่
ลูกศิษย์นะครับผมอาจารย์หญิงนะครับทุกท่านเลยนะครับลูกศิษย์อาจารย์หญิงนะครับจุดเทียนชัยอีกหนึ่งต้นนะครับกราบน้อมทูลเชิญด้วยความเคารพครับ
มานะ ถ่ายรูปให้อาจารย์ได้ป่ะ
เรียนเชิญนะครับลูกศิษย์นะครับของอาจารย์หญิงนะครับ
บรรยากาศท่านผู้ชมนะ วันนี้คนหลากหลาย
พระพุทโธธรรมรุตโนธัมโมโรกุตวโร สังโฆหิตบันโทอิเจตังรัตนยังพระวันตุเม พระพุทธังเทวนังชัยมังครังพระธัมมังเทวนังชัยมังครัง พระสังฆังเทวนังชัยมังครัง ท่านใดที่มีสังนะครับ นอบน้อมทูลเชิญนะครับช่วยประโคมสังด้วยนะครับ
เป็นบรรยากาศสดๆนะที่สำนัก เณรแอร์ท่านผู้ชมนะ ถือว่าเป็นสุดยอดสุดขลังแห่งปีก็ได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
บัดนั้นอาจารย์พึ่งกันภาสิน รัวหนึ่งรา
ใครนะ บรรยากาศ
นะครับกราบเรียนเชิญนะครับผมคุณดามดัสกรนะครับผม เรียนเชิญจุดเทียนชัยอีกหนึ่งต้นนะครับผมแล้วก็เรียนเชิญนะครับผมคุณบอย นะครับผู้กำกับนะครับจุดเทียนชัยอีกหนึ่งต้นนะครับ บัดนั้น คณะท่านครูปีพาท พระเจ้าเปิดโลก
อันนี้เป็นพี่กบนะ วันนี้นะรวมทีมแล้วก็หลายคนหลายท่านนะผู้ชม
วาโสมาเรสะเทวานังอาจริยาธรรมโสธีพระวันตุเม สัพพะโสธี ละวันตุเม
นะครับเป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะที่อยู่
นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณไปยังคุณแดนดัสกรผู้กำกับหนัง
นะครับผู้สร้างหนังเรื่องผาปกนะครับผาปกนะฮะ
และก็คุณอภิชาติประชาไทยนะครับ และก็ขอ นะครับตอนนี้คุณดามดัสกรนะครับก็กำลังเดินทางมานะครับขอขอบพระคุณนะครับ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งจิตตั้งใจน้อมบูชาพร้อมกันนะครับ
เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะให้ดูอย่างนี้เลย
พุทธบูชา
อยู่ม้วนเดียวจบแล้วผู้ชม
มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพหวโห ติโลกนาทัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อย่าเจ๊มาล่ะ
พุทธังภควันตังอภิวาท
นะ เจ๊มา
มิ
เจ๊มาล่ะ
อ๋อไม่ได้มาไม่ได้มา
สวากขาโตภ
ฮะ
โอ้ยมีตัวยังอ่ะ
ควตาธัมโม
ก็ไม่ดู
ไม่ค่อยเจอพอให้โทรหามีเบอร์เราก็
ธัมมังนามาส
ตอน
มี
า
นี้
ดิก็ไลน์เจ๊น้อยอ่ะ
มิ
ตรงนี้เริ่มถ่ายทำแล้วเดี๋ยวไปเราก็ไม่รู้ว่าทีมจะเล่นบ้างนะ
สุปฏิปันโนภควโต
เล่นดีแหมเราเคยเล่นด้วยกันอยู่
สาวกสังโฆ
โนไม่เล่นได้ไงใช่ไหมสวัสดีครับผม
สังฆังนามามิ
ได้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  ได้เดี๋ยวฮะ
สาธุว่า
วางเลยวางไปเลย
ได้ได้ตัวหนึ่งโอเคได้เลยได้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 
ด้วยพุทธังสัพพระเมโทสังฆมะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ได้ได้ได้มี
คะเมภันเต
นะเราจัดไปเลย
สาธุ
จะให้
เอาแบบไหนก็ได้แล้วแต่พี่เหมาะสม
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เอาตัวร้ายแล้วนะ
ร้ายดีดีชอบอยู่
วิชาจรณสัมปันโน
แต่ว่า
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติ
ถ้าขี่ม้าไม่ได้ก็อยู่ในซุ้มกับอยู่พี่ดามแล้วกันนะจะทำเป็นตัวเดี๋ยว
ได้ได้
สัทธาเทวมนุสสา
มีตัวให้แล้วมีตัว
ได้
นังพุทโธ
ดีแล้วกันนะ
แล้วตอน
ภคว
นี้ทำ
ติ
สร้างภาพยนตร์เรื่องอะไรเนี่ย
พระธรรมังสัพพระเมโทสังฆมะคะเมภันเต
ปกติอะพี่แดงเล่นอยู่กับผมประจำใช่ไหม ผมเล่นหนังเปิดหนังคิดจะกูดอะ
สวากขาโตภควตา
ยอดเขาคิชกูดพี่แดงไปเล่นอ้าวเดี๋ยวนี้
เล่น
ธัมโมสันทิสิโกอาการิโก
พี่แดง อำนวยการสร้างมั่งฮะ
ใช่
เอหิปัสสิโก
ตอนนี้ก็ เปิดภาพยนตร์เรื่องผาปก
โอปนยิโกปัญจตังเวทิตัพภูวิญโยห
ผาปกชื่อเรื่อง ตอนนี้ถ่ายทำไปก็
ิติ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
พระสังฆังสัพพระเมโทสังฆมะคะเมภันเต
ก็
สาธุ
มี เรื่อยๆก็ถ่ายเรื่อยๆวันนี้จะมีทีมนักแสดงมา
สุปฏิปันโนภควโตสาวก
ได้
อย่างนี้สมชาติชาไทยเนี่ยก็
สังโฆ
เล่นป่ะเนี่ย
เล่นเนี่ย เล่น
โต
เฮ้ยไม่นะไม่ต้องเล่นหรอกพี่ผมเนี่ยไม่ต้องหรอก
สังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
โย่ เฮ้ย
นี่
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัต
ในเรื่องเนี่ยเสือพิมพ์นะบอกให้นะ เสือพิมพ์
แล้วผมเจอกับพี่แดงเจอกับพี่กบไหมเนี่ย
ถปุริสปุคลา เอสภคว
เดี๋ยวต้องเจอ
โอ้โ
โตสาวกสังโฆ
ต้องเจอ
ห
มี
อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
คนที่ทำ ฮะ ถ้าขี่มาไม่ต้อง
อัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสาติ
ไม่เป็น ไม่ เดี๋ยวตก เอาเหรอ
สา
เมื่อกี้มาไม่ได้ขี่ม้าไม่ได้
ธุสาธุ
เดี๋ยวอันตรายไง เมื่อกี้มาไม่เป็นเดี๋ยวมันตกแล้วอันตรายไม่ได้
โอ
ไม่กล้างั้นอ่ะไม่กล้าเสี่ยงพี่ ไม่คุ้ม
สัพพะเทวานังอาจริยัง
เรื่องจริงไม่คุ้ม
จตุโรกบาลทั้งสี่ โอ
คือทำประกันด้วย
เนอะดีพี่ดี
แล้วก็ทำสัญญา
พายัพละสมิง
เดี๋ยว ว่างๆเจอกันแล้วก็ทำสัญญาแต่สัญญาไม่ได้ผูกมัดนะตัวภาพยนตร์เรื่องนี้
ทิสาภาคีเตปิตุมเห อนุรักขันโต อโรคเยนะสุเขนะจา
ก็คือว่า ถ้าคุณมีงาน
ข้าพเจ้าจะได้นอบน้อมทูล
ถ้าเราถ่ายทำคุณต้องมาถ่ายทำให้ผม
เดี๋ยวผมโปรโมทให้ดังยอด follow ผมมา400 ล้านวิว
อัญเชิญด้วยสายญาณพระบารมี แห่งท่านท้าววิรุฬหก
เนี่ยเดี๋ยวผมปิดคลิปเนี่ยแสนคนดู
ขออัญเชิญท่านมาสลงมาประจำทิศ
วันละแสนคนดูขอเวลาชั่วโมงเดียว
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวว่างๆดูตัวอย่างให้ดู เหมือนคาวบอย แต่มันเป็นเรื่องของไทย เหมือนคาวบอย
สาธุสาธุสาธุข้าแต่จะกรม
เดี๋ยว
ได้
สาธุ
เอา research ส่ง
เสียงมันดัง
ทักษิณสมิงทิสา
มาให้ได้
ได้
เอา research ส่งไป
ภาคีเตปิตุเพอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาข้าพเจ้าจะได้น้อมน้อม
วโลสดอ่ะคนดูวันละแสน 400 ล้านวิว
ผมส่ง research เข้าไป
อัญเชิญท่านท้าววิรูปโภคผู้ปกปักรักษา
เดี๋ยวเขาไลฟ์อ่ะผมไม่ได้สนหรอกเขาดูผมไม่ได้หรอก
ด้วยสายญาณพระบารมีแห่งสัตว์ปี
ไลฟ์ดูไลฟ์ นะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศนะ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าววิรูปักษ์
กับพี่ชายผมมันเลยเนี่ยวงการบันเทิงทั้งนั้นเลยไม่ใช่คนอื่น
อัญเชิญเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิ
นะท่านผู้ชมนี่ให้ดูบรรยากาศนะวันนี้มาโชคดี
ด
นะ นั่งเออร้อนอ่ะมานั่งเออ นั่งนู้นดีกว่าร่มๆหาที่นั่งร่มตรงนี้มันร้อนนี่
ลบก็นั่งหายเลย
สาธุสาธุอุดรลัทมิงทิสาภาเคเตปิตุเพอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอิติเวสวรรณโนปโตเมตังอสุ
แน่นอนแน่นอน ไอ้คุณเคยไปเล่นกับผมไหม
ผมจำได้อยู่นะเคยอยู่
รานังคันทังปิยังมามะ
ที่ผมเอากรุงศรีวิไลมาเล่นน่ะ
โอเวสวรรณ
เออ
ใช่ไหม
สะเวสะพุสะยะถาภกาจตุมหาราชิกาเตปิตุเพ
ที่ไปถ่ายสันเพชรนะ นั่นแหละ
ตอนนี้ผมเป็น
เล่น
อนุรักขันตุอโรค
ผู้จัดการกอง
เนอะ
เยนะสุเข
แล้ว
แต่
นะจา
ผมเคย
นักแสดงเอง
ขออัญเชิญท่านท้าวเวส
เขาชวนผมไปดีแล้วพี่น้อยอ่ะ
อันนี้ธุรกิจอันนี้ธุรกิจ
เวนเวสวรรณ อันมีผู้คุมวิญญาณทูตคุมพูดผีปีศาจราชทูตทั้งหลาย
อ๋อดี ใครไปเล่นบอกไอ้ทีมาไม่เป็นเพราะ ผมไม่ค่อยว่างไง
และเป็นเจ้าแห่งคลังสมบัติอัญเชิญท่านท้าวเวสสุวรรณเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวยังไงโทรหาพี่กบได้เลย ติดต่อพี่กบได้เลย
บรรยากาศนะผู้ชมนะเจอพวกเก่าเขาชวนไป เล่นหนังนะอ่ะ นะที่เราเคยอยู่วงการบันเทิงกันมา วันนี้เปิดพร้อมกันเลยนะผู้ชมนะนี่คือสุดยอดของเกจิอาจารย์ระดับบรมครูนะผู้ชมนะ
จึงได้น้อมน้อมทูลเชิญด้วยสายญาณพระบารมี
คือ เณรแอร์จอมขมังเวทนะเขาไหว้ครูนะผู้ชมนะ
อาคเนรสมิงทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจา
ผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะผู้ชม นี่
ขออัญเชิญด้วยสายญาณพระบารมีแห่งนันท้าวทศรถ
บรรยากาศเนี่ย สบายๆ ในสไตล์
ผู้คุมแห่งคนทันและนาคราชขออัญเชิญท่านท้าวทศรถเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
นะครับเรียกว่าสุดยอดสุดปังแห่งปีนะกับดารารุ่นเก่าๆนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่นะ ถือว่าเป็น ผมไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะ
อะไรเธอเลยให้มา ประจำทั้งสี่ทิศ อะไรเชิญด้วยเทินนะพระเจ้าข้า
เสียงมันดังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเอาแบบดิบๆไปก่อนนะผู้ชมนะ
เวสะพุสะ มาป้องกันอันตรายเอหิ มามา เวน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  ที่ได้น้อมน้อมสักการะอัญเชิญด้วยสายญาณบารมี อัญเชิญด้วยเถิดพระเจ้าข้าด้วยสายญาณบารมีมาป้องกันอันตรายทั้งสี่ทิศด้วยบารมีแห่งองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปะ อัญเชิญเสด็จ เสด็จ เสด็จมาด้วยเถิด พระเจ้าข้า
นะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับโทรศัพท์มือถือท่านใดหล่นหายนะครับ เชิญมารับได้นะครับอยู่ที่โต๊ะโหรานะครับ
ชก สี่เสา ชกสี่เสา
ปล่อยสดๆเลยนะผู้ชมนะ นี่บรรยากาศนะผู้ชมนะที่
ยังไงเดี๋ยวเอาไมค์ให้อาจารย์ต้นด้วยนะครับ
บรรยากาศนะผู้ชมนะผู้ชมชม
ฮัลโหลไมค์นี่มันดังป่ะ
มีอาจารย์ต้นตีศูนย์นะผู้ชมนะ โอ้โหดูพระท่านดิ
โลอะ จะให้เช็คไมค์ไหมครับอาจารย์ต้นดังหรือเปล่า อาจารย์ต้นครับเช็คไมค์ไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับอาจารย์ต้น
นี่นะ เดี๋ยวก็จะ
โลโลโล ฮัลโหลโลโลโลทดสอบ1 2ทดสอบ1 2
ไปดูเขาเป่านะท่านผู้ชมนะ
ครับ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ในการโอมเปิด โอมเฮงดังปังรวยเปิดเลิกให้กับอาจารย์เณรแอร์นะครับ จอมขมังเวทนะครับ งานไหว้ครูก็ถือว่าผมอาจารย์ต้นตีศูนย์และครูบาอาจารย์ทุกท่านเป็นเกียรติมากที่มางานอาจารย์เณรแอร์นะครับ สั่งขึ้นเลยครับ
ไม่ต้องรัวไม่ต้องรัวครับไม่ต้องรัว ไม่ต้องรัว
โอ้ เปิดองค์การ พรฟ้า มหาฤทธิ์ ลงลิขิต เลขยัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้น ภัยพิบัติ ในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวท มหามนตรา เปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาล มือแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ทุกคนทุกท่านที่มางานบูชาครูอาจารย์เณรแอจอมขมังเวทด้วยเถิด สาธุ
รัว
สาธุ
แม่เสียหัวไม่ดีเลย เอาใหม่ปะล่ะ เอาไม่ได้ดิเขาตีระนาดรักระนาดรักไงไม่ดีเลย
เอาจะถ่ายรูป
เสียหัวนิดเดียวลาเดี๋ยวถ้าตีระนาดไม่น่ารัก ไม่ได้ดิเสียงคุณเสียง เสียง
แม่จ๋า ครับเดี๋ยว ครับ อาจารย์หญิงครับเดี๋ยวเปิดพระแม่ธรณีนะครับ อยากให้พระแม่
เดี๋ยวเราอีต่อป่ะ
ขึ้นบนด้วยนะครับ จะทำการลาพระแม่ธรณีก่อนนะฮะ
ช่วงนี
เป็นบรรยากาศต้องชม
้ ก็จะได้น้อมทูลเชิญกายสังขารแห่งองค์พระแม่มารดา
บังไหมแทรกเลยแทรกเลยเราเดินผ่าน
พระแม่ศรีอุมามหาเทวีพระแม่ทุรคาเทวีพระแม่มหากาลีเจ้าองค์เทวประธาน จะได้ทำการเปิดพระแม่ธรณีสู่พระธาพิธี
ยังไงดูมะพร้าวด้วยนะครับ มีไหมครับมะพร้าวนะฮะ
ในนามแห่งกายสังขาร อาจารย์หญิงนะครับก็จะได้ทำการเปิดพระแม่ธรณี เพื่อเบิกฤกษ์เบิกชัยเมื่อเราได้น้อมทูลอัญเชิญมหาเทพมหาเทวีท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จากฟากฟ้ามาปกปักรักษาประจำรักษาทิศจะได้นอบน้อมทูลอัญเชิญต่อองค์พระแม่เจ้าพระศรีวสุนธราแม่มารดาพระธรณีเจ้าจะได้เปิดผืนภาคพระธรณี
400 ล้านวิวก็ต้องหนังพอดีพอดีวันนี้แม่พอดี อยู่นี่แหละ อยู่ตามวัดนี่แหละ
นำเหล่าเทวะ
ไม่ได้หยุดเลยเดี๋ยวก็ไปวัดสว่างอีกแล้ว
ผู้รักษาอยู่ใต้พื้นพิภพ มีนาคราชนาคานาคีเป็นต้น ได้เสด็จมาอีกทั้งภูมิเทวา
โอ้มีของดีด้วย
จะได้เปิดทิศเปิดทางสู่พิธีการบูชาครูนี้
ของดีเลยดี โอ
้
ใช่คุณก็แน่นอน
ยังไงดูมะพร้าวให้แม่ด้วยนะครับ
อันนี้อาถั่วแระนะเราจะมาถั่วแระคุ้นเคยกันอยู่นะ
มีไหมเอ่ย
มีมะพร้าวไหมครับมะพร้าว
มาเดี๋ยว
โอเค
ทิฟฟี่ทิฟฟี่ใช่ป่ะ
โอมสิทธิมาตาธรณีปัทวีคงคา
ใส่ให้ เอาเลยเอาเลย
อาโปวายโยเตโชนมปะทะ
เอาอาจารย์เอาด้วยเอาด้วยข้างหน้าด้วยนะ
อาโปวายโยเตโชนมปะทะ อาโป วายโยเตโช นมปะทะ
โอเค นี่เขามีครบทุกจบมีระนาดระนาดเอกระนาดโท ครับบรรยากาศนี้หายากท่านผู้ชม
ลู
ผมก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะ
ก
นานๆจะมาที
ประนม
นะท่านผู้ชม
กร ร้องเชิญองค์แม
ดูบรรยากาศไปก่อนนะท่าน่ผู้ชมดูบรรยากาศไปเรื่อยๆดูบรรยากาศไปก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวบรรยาย
พระธ รณ
นะครับให้ดู
ี แม่อุมา องค์เทวีลูกเชิญมา
นะครับ นี่บรรยากาศอย่างนี้ท่านผู้ชมบรรยากาศเนี้ยหาดูยากท่านผู้ชมแล้วก็มาปังๆแบบนี้ท่านผู้ชม
โอ้แม่จ้า วิงวอน ลู
อาจารย์มาครั้งนี้เนี่ยกับท่านอาจารย์เณรแอร์เนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่ว่าความสัมพันธ์กันอย่างไรครับถึงได้มาเจอกับสุรัตน์จอกเราเดชท่านครับ
ก ทูลเชิ ญ พระแม่ มารดา แม่จ้าเทวี
จะได้เข้าไปด้วยไงแล้วก็ยืด
เชิ ญ